สวัสดีค่ะ สมาชิกสำนักศรัทธาภิบาลทุกท่าน เวียนมาอีกครั้งกับสัมมนาสำนัก อันเป็นที่รักของพวกเรา วันนี้มาอัปเดตผลงานบุญต่างๆ ที่ผ่านมาของกองศูนย์เด็กไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มต้นที่ฝ่ายเครือข่ายพีเจน ที่ยังคงเดินหน้าชวนน้องๆมาทำความดีร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ ทั้งกิจกรรม meeting การจัดค่ายต่างๆ การจัดกิจกรรมในมหาวิทยาลัย ซึ่งปีนี้ก็ได้ชิมลางไปหลายกิจกรรมแล้วค่ะ มีการจัดทำแฟนเพจ M&T Club ที่ให้น้องๆในเครือข่ายได้มาอัปเดตข่าวสารต่างๆ จากพี่ๆได้ง่ายขึ้น พร้อมทั้งจัดทำคู่มือการจัดค่ายให้กับน้องๆ เช่น ก่อนจัดค่ายก็จะมีคอนเซปต์ค่ายหลักๆ ให้น้องๆได้ศึกษา มี checklist แต่ละฝ่าย เพื่อให้น้องๆเช็คทุกกิจกรรมค่าย ตั้งแต่เริ่มจนจบค่ายอย่างไม่ตกหล่น และมีกำหนดการค่ายมาตรฐาน ที่น้องๆสามารถปรับแก้ไขกำหนดการได้ง่ายและสะดวกขึ้น และยังมีโครงการ Fame of Network ที่บันทึกการทำงานชมรมของน้องๆ เป็นการประมวลบุญง่ายๆ เพื่อเป็นเกียรติประวัติในการทุ่มเทเสียสละของน้องๆ คณะกรรมการชมรมทุกคน มาที่ฝ่ายอาสาสมัครของกองศูนย์เด็ก ปีนี้แผนกจากแก้วงานบุญก็รวมใจกัน แข่งขันกับแผนกอื่นๆในรอบสุดท้าย จนทำให้ได้รางวัลโครงการจำศีลอันดับ 2 มาครอง เป็นที่ดีอกดีใจของน้องๆกันมากๆ นอกจากนี้ภายในกองยังมีกิจกรรมพัฒนาอาสาสมัครให้เป็นต้นบุญต้นแบบ และพัฒนาหัวเพชรให้มีบทบาทมากขึ้น ผ่านโครงการเนียบเฉียบเป๊ะปื้ม เพื่อค้นหาอาสาสมัครที่เป็นต้นบุญต้นแบบการประชุมหัวเพชรทุกแผนกร่วมกันอย่างน้อย1ครั้งต่อเดือน และกิจกรรมหล่อหลอมน้องๆ ชวนน้องให้มาวัดมากขึ้น ทั้งกิจกรรมเสาสั่งสมบุญ ชวนน้องเข้าวัด เพื่อมาสั่งสมบุญต่างๆ ร่วมกัน การชวนน้องไปเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี และการชวนน้องมาเป็นอาสาสมัครที่วัด ให้น้องๆ ได้มีส่วนในบุญใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆบุญ ทั้งงานบุญในวัด งานบุญนอกวัด หรืองานบุญในต่างประเทศ พวกเรากองศูนย์เด็กก็พร้อมทำหน้าที่ด้วยหัวใจที่ปลื้มในบุญอยู่เสมอค่ะ สำหรับฝ่ายงานบุญได้พัฒนาป้ายต่างๆ ภายในศูนย์เด็ก ให้มีเนื้อหาความดีสากลและ 5 ห้องชีวิตเข้าไปด้วย และนอกจากนี้ได้พัฒนาการประชาสัมพันธ์ให้ถึงตัวผู้ปกครองเด็กๆ ได้รวดเร็ว ฉับไว และสะดวกมากขึ้น โดยใช้ระบบ LINE Application ใช้ชื่อ LINE ID ว่า Crystal Land กองศูนย์เด็กพร้อมนำความดีสากลมาใช้เป็นหลักในการพัฒนาเด็กๆ ให้เป็นเด็กเก่งและดีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และพร้อมรับบุญด้วยใจใสใจเบิกบานไปทุกบุญและทุกภารกิจบุญของสำนัก พบกันใหม่ปีหน้าปี 2558 อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ